สวัสดีครับ กระผมนายอมรินทร์บุตรลำ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตครับ วันนี้กระผมจะมานำเสนอเรื่อง ทรงกลมท้องฟ้า มุมเงยมุมทิศครับ ดาราศาสตร์ได้ง่าย บายครูอมรินทร์ครับ เอ พวกเราเคยคิดกันหรือไม่ครับ เมื่อเราเดินไปตามทางแล้วเราก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้า ท้องฟ้านี่มันอยู่ยังไงนะ มันอยู่ยังไง มันเป็นทรงกลมไหม มันราบไหม แนวดิ่งไหม เป็นโค้งไหม เราก็ได้แต่คิดแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ ดังนั้นเรามาเรียนรู้กันเลยเรื่องทรงกลมท้องฟ้า ทรงกลมท้องฟ้าก็หมายถึงทรงกลมสมมุติขนาดใหญ่ที่มีรัศมีอนันต์เลย แล้วก็โดยมีโลกเนี่ยอยู่จุดศูนย์กลางของทรงกลมท้องฟ้า มนุษย์ในอดีตจินตนาการว่าโลกเนี่ยถูกห่อหุ้มด้วยทรงกลมท้องฟ้านะครับ ซึ่งประดับไปด้วยดาวฤกษ์และก็ดาวเคราะห์ และเข้าใจว่าดาวฤกษ์เหล่านี้เนี่ยอยู่ในระยะห่างที่เท่ากัน เท่ากับรัศมีของทรงกลมท้องฟ้า ทรงกลมท้องฟ้าบนรอบโลกหนึ่งรอบใช้ระยะเวลา 1 วันทำให้เราเนี่ยเห็นดาวฤกษ์ต่างๆเนี่ยโคจรไปตามทรงกลมของท้องฟ้า และด้วยอัตราเร็ว 15 องศาต่อชั่วโมง ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่านบนท้องฟ้าตามแนวสุริยวิถีที่เรียกว่ากลุ่มดาวจักรราศี ดังนั้นแต่ละเดือนเราก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกัน เดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์ เดือนมีนาคม ก็จะไม่เหมือนกัน เช่น ตัวอย่างเดือนกันยายนนะครับ เราก็จะเห็นกลุ่มดาวหญิงสาวเคลื่อนที่ผ่านทรงกลมท้องฟ้าไปนะครับ ซึ่งทรงกลมท้องฟ้าเนี่ยก็จะเคลื่อนผ่านไปตามดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่านจักรราศีทั้ง 12 เดือน ใช้ระยะเวลา 1 ปี ด้วยเหตุนี้ 1 ปีก็จะมี 12 เดือน 1 เดือนก็จะมี 30 วันครับ ด้วยเหตุนี้มนุษย์ก็สังเกตเห็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และก็ดวงดาวสว่างทั้ง 5 ดวงที่มองเห็นด้วยกับตาเปล่าของเรานะครับ เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวพฤหัสบดี ดาวศุกร์และก็ดาวเสาร์ เพราะดาวเหล่านี้เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ในแนวของจักรราศีนั่นเอง ด้วยทิศทางที่ไม่เท่ากัน แล้วเราก็จะเรียกดาวทั้ง 7 ดวงนี้ว่าดาวเคราะห์ ซึ่งเป็นชื่อของวันในสัปดาห์ ถามว่าดาวที่ดวงดาวหรือดาวเคราะห์ที่เราไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่าได้ก็มีแค่หนึ่งดวงก็คือดวงอาทิตย์ เพราะมันจะทำลายสายตาของเรานะครับ ซึ่งมนุษย์เนี่ยเฝ้าสังเกตการดูดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวฤกษ์ของดาวเคราะห์ต่างๆ ในทรงกลมท้องฟ้านำไปสู่การกำหนดเวลา การกำหนดเวลาในนาฬิกาและก็ปฏิทิน ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของมนุษย์แต่โบราณ สันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นชาวกรีกโบราณครับ อย่างไรก็ตาม การศึกษาเรื่องท้องฟ้าต่างๆเนี่ยก็นำไปสู่เรื่องดาราศาสตร์และก็อวกาศในปัจจุบันครับ พิกัดขอบฟ้าเป็นระยะพิกัดที่ใช้วัดตำแหน่งวัตถุท้องฟ้าโดยเอาตัวของผู้สังเกตเนี่ยเป็นศูนย์กลางของทรงกลมท้องฟ้าครับ โดยมีจุดและเส้นสมมุติบนทรงกลมท้องฟ้านะครับที่แสดงในภาพที่1ทุกคนไปดูในภาพที่1นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับทรงกลมท้องฟ้าเนี่ยเปรียบเทียบได้เหมือนฝาชีที่ครอบหัวของเราก็จะประกอบไปด้วยทิศทั้ง4ประกอบไปด้วยทิศเหนือทิศตะวันออกทิศใต้และก็ทิศตะวันตกเมื่อเราหันหน้าเข้าหาทิศเหนือด้านหลังของเราก็จะเป็นทิศใต้ซ้ายมือของเราก็จะเป็นทิศตะวันตกขวามือของเราก็จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ หลังจากที่เราดูในแผนภาพที่1เราก็จะเห็นได้ว่ามี4จุดสำคัญที่สำคัญมากในเรื่องของพิกัดขอบฟ้าครับก็คือ 1. จุดเหนือศีรษะของเราเขาเรียกว่าจุดซีนิตเป็นตำแหน่งสูงสุดของทรงกลมท้องฟ้าซึ่งอยู่เหนือของผู้สังเกต 2. จุดใต้เท้าที่เรียกว่าจุดนาดิตเป็นตำแหน่งต่ำสุดของทรงกลมท้องฟ้าซึ่งอยู่ใต้เท้าของผู้สังเกต 3. เส้นขอบฟ้าหรือเส้นฮาริสันแนวหมายถึงแนวเส้นขอบท้องฟ้าซึ่งมองจาก พื้นราบและอีกในหนึ่งก็คือเส้นวงกลมบนทรงกลมฟ้าที่อยู่ห่างจากจุดเหนือศีรษะทำมุม 90 องศากับแกนหลักของระบบขอบฟ้าครับ เส้นที่ 4 เส้นเมริเดียนเป็นเส้นสมมุติขึ้นบนทรงกลมท้องฟ้าในแนวเหนือใต้ซึ่งลากผ่านจุดเหนือศีรษะครับ จากที่ได้เรียนรู้เรื่องพิกัดของขอบฟ้าไปแล้วเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องการวัดมุมระดับพิกัดขอบฟ้าประกอบด้วยมุมทิศและก็มุมเงยนะครับ มุมทิศหรือที่เรียกว่ามุมอาซิมุตเป็นมุมในแนวราบ ซึ่งวัดจากทิศเหนือ0องศาไปตามเส้นขอบฟ้าในทิศตามเข็มนาฬิกาไปยังทิศตะวันออก 90 องศา ทิศใต้ 180 องศา ทิศตะวันตก 270 องศา และกลับมาทิศเหนือ 360 องศา หรือ 0 องศาอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นมุมทิศจึงมีค่าระหว่าง 0 ถึง 360 องศาครับ มุมที่ 2 ก็คือมุมเงย อัลติจูด เป็นมุมในแนวดิ่ง ซึ่งนับจากเส้นขอบฟ้า 0 องศาจนสูงสุดไปขึ้น จุดเหนือศีรษะ 90 องศา ดังนั้นมุมเงยจึงมีค่าระหว่าง 0 ถึง 90 องศาครับ เมื่อมองดูตำแหน่งในภาพที่ 2 ที่เห็นในสไลด์นะครับ จะเห็นว่าดาวพิกัดขอบฟ้าจะมีมุมทิศ 260 ขออภัยครับ มุมทิศ 250 องศา มุมเงย 45 องศา ทั้งนี้ในการวัดระยะห่างของดาวบนท้องฟ้านั้น จะเป็นระยะเชิงมุม นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยในการดูดวงดาว เพราะเราไม่สามารถดูดวงดาวได้ ถ้าหากเราไม่รู้มุมทิศและก็มุมเงยนะครับ มุมในแนวราบและก็มุมในแนวดิ่งครับ ขอขอบคุณเนื้อหาโดยศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์โลกและดาราศาสตร์ Learning Center for Earth Science and Astronomy ครับ หรือที่เรียกว่า LISA เอง ขอขอบคุณข้อมูลที่ดีๆ ให้เราได้รู้ถึงข้อมูลต่างๆนะครับ หลังจากวันนี้ทุกคนก็ได้รู้นะครับถึงเรื่องพิกัดของขอบฟ้าทรงกลมท้องฟ้า มุมทิศมุมเงยครับ วันนี้กับผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ